รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คือแดดอ่อนๆตอนเช้า ในวันเริ่มใหม่ คือลมเย็นๆสดใส ให้ใจชื่นบาน เสียงนกน้อยๆร้องเพลงบรรเลงประสานภูเขาทะเลแม่น้ำที่เป็นของเราแสงแดดในยามเช้า ทอดเป็นเงาให้พื้นป่าดูสดใส ฟ้าสีครามมีเมฆลอยอยู่ไกลไกลโลกคือความงดงามมหัศจรรย์เหนือใคร เก็บไว้ให้นานๆ
อรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมครับพบกันเช่นเคยกับผมออกิรติเทพทันครับและนี่คือรายการมหัศจรรย์ธรรมชาติครับสารคดีเพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับเราพบกันเป็นประจำนะครับทุกเช้าวันอาทิตย์ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้ครับ มหัศจรรย์ธรรมชาติสัปดาห์นี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวป่าหน้าฝนฮะเดี๋ยวดูความเปลี่ยนแปลงของพื้นที่ป่านะฮะจะเขียวขจีเลยครับและผมมุ่งหน้าเข้ามาที่สวนหินธรรมชาติพุหางนาคครับซึ่งอยู่ในเขตวนอุทยานพุม่วงอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีครับนี่คือแหล่งท่องเที่ยวที่เพิ่งเปิดขึ้นใหม่เลยนะเปิดให้เราเข้ามาเที่ยวรู้จักเนี่ยอายุนามปีกว่าๆเองครับคุณผู้ชมครับโอ้โหสวยงามมากฮะแล้ววันนี้ผมนัดเด็กๆที่นี่ไว้ครับไม่ใช่ครับนัดมัคคุเทศก์น้อยไว้ที่นี่ครับเดี๋ยวเราจะพาเราเที่ยวทั้งหมดเลยฮะช่วงเวลาการเรียนรู้นะครับสนับสนุนโดยกลุ่มปตท.ครับ เช้านี้สดชื่นครับผมอยู่กับมัคคุเทศก์น้อยสวนหินพุหางนาคนะฮะที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับต้องแนะนำก่อนนี่คือน้องข้าวฟ่างครับเด็กหญิงรุ่งทิวาตันชนะแล้วก็น้องๆมัคคุเทศก์น้อยทั้งหมดสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้เช้านี้สดชื่นครับเหมือนเป็นพ่อกับลูกแล้ว
สวัสดีค่ะ
ข้าวฟ่างขา
ค่ะ
ถามอีกทีหนึ่งเมื่อกี้พี่มาแล้วพี่หลับตอนนี้พี่อยู่ที่ไหนคะ
สวนหินภูหางนาคค่ะ
จังหวัด
จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
อ้าวผมพูดถูกนี่ ทีนี้เดี๋ยวเราจะต้องเดินขึ้นไปข้างบนใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทีนี้เราเข้าไปไกลไหมครับ
ไม่ไกลค่ะ
ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ประมาณ 400 เมตรค่ะ
ไอ้ยา แล้วเข้าไปพี่เจออะไรก่อน
หลวงพ่อปูใหญ่ค่ะ
เราต้องไปทำอะไรตรงนั้นครับ
นมัสการค่ะ
ไปเราเข้าไปข้างในดีกว่าเฮ้ยสี่ไปเพื่อนไปเด็กไป โอ้
เหนื่อย
ถึงแล้วใช่ไหม
ยังค่ะ นี่ไงหลวงพ่อปูใหญ่ค่ะ
โอ้ย เอาล่ะเรามาในจุดแรกแล้วนะฮะก็ต้องให้ข้าวฟ่างเล่าถึงความสำคัญของจุดนี้แล้วครับ
หลวงพ่อปูใหญ่ค่ะปางไสยญาติค่ะ
สร้างในปีไหนครับ
2513 ค่ะ
ส่วนใหญ่เวลาก่อนขึ้นไปสวนหินก็ต้องแวะมาที่นี่ก่อนป่ะฮะ
แวะมาที่นี่ก่อนค่ะมาขอพรก่อนค่ะ นี่
ข้าวฟ่างเธอนำเลย
นี่นะคะ
อ๋อครับผม
พี่ออกก็คือต้นไม้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ชื่อต้นอะไรครับ
มะเกลือค่ะ
อ๋อต้นมะเกลือ
ไปข้างบนกันต่อเลยค่ะ
อ๋อครับผมครับผมไปครับไปครับ
นี่นะครับก็จะเป็นต้นสุพรรณิกานะครับ ดอกของเขาก็จะเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดของสุพรรณบุรีครับ
อ๋อ
เขาจะมีดอกสีเหลืองครับ
สีเหลืองๆอ่ะฮะ
ครับ ออกดอกในช่วงหน้าหนาวครับ หรือเดือนธันวามกรากุมภาครับ
ตรงนี้เราชมอะไรสิ
ตอนที่ ก็จะเป็นหินรูปพญาวานรครับ
ฮะ ก้อนไหนอะ
ก้อนนี้ครับ
อ๋อก้อนใหญ่เนี่ยเหมือนเลยมีโหนกคิ้วมีเบ้าตาด้วยครับแล้วก็เป็นจมูกอ๋ออันนี้คือพญาวานรให้เราได้ดูก่อน
ครับ
ไปต่อดีกว่า
ทางนี้นะครับก็จะเป็นประตูเมืองทางเข้าเมืองลับแลนะครับ
ไหนอะ
ข้างหน้าครับ เพราะ ถ้าเรามองไปนี้ก็จะเหมือนทางตันครับ
อ๋อคือมองไปเป็นทางตันคือสุดแล้วไปกลับพี่เหนื่อยแล้วล่ะ
ครับ ไม่ใช่ครับต้องขึ้นไป
อ๋ อต้องขึ้นไปอีกเหรองั้นเดี๋ยวพี่ลองนี้สี่เข้าให้ดูหน่อย
ได้ครับ ครับ
ดูนะครับ ประตูเมืองลับแล มันดูเป็นทางตันมันมีทางออกปุ๊บเดินขึ้นเนินเนี่ยฮะแล้วก็ปุ๊บเราเห็นต้นไม้เนี่ยก็จะดูเป็นเหมือนทางตันถูกไหมครับคุณผู้ชมครับ แล้วพอจริงๆแล้วก็มีทางออกซึ่งเด็ก เด็กไปหมดแล้ว คนเดียวเลย
พี่โอครับหินรูปนี้นะครับก็จะเป็นหินรูปปลาช็อกเกอร์ครับหรือปลาเทศบาลครับ
อ๋อไอปลาตัวที่ดูดตามตู้ปลาที่เราเลี้ยงเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ก็เหมือนนะคุณผู้ชมมองมุมนี้ บ้านพี่เรียกปลาดูดขี้ <laughs> ก็จะมีจุดแวะพักให้เราได้มีอะไรดูหน่อยไม่งั้นถ้าเดินรวดเดียวไปเพื่อเข้าสวนหินนะ อายุประมาณเรานี่สบายครับผม เสร็จแน่โอ้แล้วด้านบนเนี่ยก็จะเป็นไม้
ต้นจันผา
ถ้าพี่ขอกลับไปบ้านได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
เราต้องอนุรักษ์ไว้ครับเพราะเป็นไม้ป่าหายากครับ
นี่เด็กๆพูดนะฮะเพราะฉะนั้นคุณผู้ใหญ่ทุกคนก็ อันนี้ไม่ได้แล้วนะครับไปสี่ไปต่อ
ครับ นี่นะครับ
สี่ให้พี่ดูอะไร
นี่ก็จะเป็นใบปอนะครับ
อันไหนนี่เหรอ
ใบนี้ครับ
อ๋อใบนี้นี่อันนี้นะฮะ
เอาไปทำเป็นอาหารได้ครับ
อ๋อเหรอเขากินกันเหรอ
ครับ
เอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาไปยำเอาไปทอดเอาไปต้มก็ได้ครับ
มันมีสรรพคุณอะไรไหม
บำรุงร่างกายครับ
โตขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้เวลาเราเดินป่าเราเห็นเยอะเลยคุณผู้ชมเลี่ยตามพื้นนี้ฮะแผ่เป็นใบออกมาอย่างนี้
พี่โอครับนี่ก็จะเป็นกำแพงแห่งความรักครับ
กำแพงแห่งความรักทำไมอ่ะทำไมเขาเรียกงั้นอ่ะ
ก็ดูดิครับจะเป็นรูปหัวใจครับ
เฮ้ย หัวใจเลยอ่ะ อันนี้อะไรอะสิ
นี่ก็จะเป็นรากของต้นโพขี้นกครับ
โพขี้นก
คนนิยมเอาไปทำเป็นบอนไซครับเพราะเขาโตช้า
เวลาเดินผ่านของแบบนี้ถ่ายรูปกลับไปเลยครับ อันนี้เราเข้ามาข้างในสวนหินแล้วใช่ไหมสิ
ครับ ใช่ครับ
โอ้
ด้านหน้านี่ครับ
ดูอะไรสิ
หินหลอกตาครับ
เนี่ยเหรอ
ครับ
หลอกไงอ่ะ
ถ้าดูจากด้านบนครับก็จะเอียงเหมือนจะล้มครับเราจะมีจุดเฉลยอยู่ด้านล่างครับ
อ๋อมันเอียงครับคุณผู้ชมเหมือนจะหล่น อ๋อแต่ไม่หล่นไปดูเฉลยดีกว่าไปดูเฉลย อ๋อพอมาตรงนี้ก็คือว่า มันไม่หล่นแน่นอนเพราะมันเรียงกันตรงๆเป็นชั้นตรงฮะคุณผู้ชมแต่ว่าด้านนู้นอ่ะมันเป็น slope ลงมันเลยดูเหมือนว่าจะหล่นมาหาเรา
ใช่ครับ
ที่นี่ก็จะเป็นกระเจียวป่า นี่ อ๋อ สวยปะล่ะ อันนี้คืออยู่ในเขตการดูแลของ
อุทยานภูม่วงครับ
วนอุทยานภูม่วงเขาลูกนู้นก็จะเห็นเป็นต้นไม้เยอะไหมฮะอันนั้นคือพื้นที่การดูแลของป่าไม้จังหวัดสุพรรณบุรีครับความเขียวขจีครับเกิดจากการร่วมมือของหน่วยงานภาครัฐครับชุมชนชาวบ้านทั้งหมดคิดในทิศทางเดียวกันและช่วยกัน
ครับ
ก็ถึงมีพื้นที่แบบนี้ให้เด็กๆรุ่นนี้ได้ดูเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันอนุรักษ์ครับ4แปลเป็นภาษาอังกฤษ
หินสองก้อนนี้ครับก็จะเป็นหินรูปปลาวาฬครับ หินก้อนที่ใหญ่ที่สุดครับก็จะเป็น แม่ของปลาวาฬครับ หิน ที่ก้อนเล็กข้างบนนะครับก็จะเป็นลูกของปลาวาฬครับ โหคนละปากเลย นี่ครับต้นจันผาสัญญาลักษณ์ครับ
อ๋อ
ที่เรียกเพราะรากของต้นจันผาโอบกอดหินไว้ครับจะไม่พัดพรากจากกันครับ
ต้นนี้เหรอ นี่ รากของต้นจันผาโอบกอดหินเหล่านี้ไว้นะฮะถ้าภาษาท่องเที่ยวเราจะเรียกว่านี่คือลายเซ็นของพื้นที่ของพุหางนาคแห่งนี้ครับสำหรับต้นจันผากับหินก้อนนี้ครับ เฮ้ย อันนี้สุพรรณเหรอ
ครับนี่คืออำเภออู่ทองครับ
โหน้ำเยอะนะสุพรรณบุรี
<laughs>
ตรงนี้คือจุดชมวิว
เปรียบสายน้ำรักป่ากลมเกลียว ปลูกป่าไว้เพื่อใคร สักคน เปรียบสายน้ำรักป่ากลมเกลียว ปลูกป่าไว้เพื่อใคร สักคน
ให้พี่ดูอะไรนะ
นี่ก็จะเป็นต้นกำลังวัวเฉลิมครับเป็นยาสมุนไพรของที่ภูหางนาคครับ
ขออนุญาตนะครับ นี่รากมันออกเหลืองๆนะฮะ อันนี้บำรุงร่างกายนะครับและดอกเหลืองเนี่ย
ดอกผกากองครับ
แน่ และเนี่ย
หญ้าคอเป็ดครับ
และเนี่ย
หญ้าร้องไห้ครับ
และเนี่ย
ใบของต้นกระเบาครับ
ไฮยะวันนี้เราได้รับเกียรติอย่างสูงสุดครับจากน้องน็อตครับจะโชว์การกินกำลังวัวเฉลิมแบบสดๆมองกล้องน็อตมองกล้องยิ้ม <laughs> เอาละเชิญชมครับ เป็นไงรสชาติ
เป็นมะขามอะ
เหรอ อ๋อพี่เข้าใจแล้วมะขามอ๋อโอเคโอเคโอเค อันนี้เป็นดอกหมามุ้ยนะคุณผู้ชมครับผมก็เพิ่งเคยเห็นมันจะออกสีดำๆเนี่ยแต่ว่าตอนที่มันคันคือมันจะต้องเป็นฝักซึ่งตอนนี้เป็นสมุนไพรที่กำลังนิยมมากสำหรับผู้ชายนะ อันเนี้ยเหรอ
ครับ
ชื่ออะไรนะอีกที
ผานางคอยครับ
ผานางคอย
ครับ
และสาวน้อยคอยแฟนก็คืออันนี้เหมือนกันยังไงทำไมถึงเป็นผานางคอยครับ
ก็เพราะมีต้นมะกักครับเป็นรูปร่างคล้ายๆสาวน้อยกำลังนั่งคอยใครสักคนครับจนเสื้อผ้าหลุดลุ่ยครับไม่เชื่อพี่ก็ดูดิครับ
อ๋อเห็นแล้ว พระคุณเอ้ยแต่ตรงนี้นี่คือต้นมะกลักนะ เวลาคนมาเดินเที่ยวที่เนี่ยฮะมัคคุเทศก์น้อยก็จะเล่าให้น่ารักน่ารักเงี้ยเวลาผู้ใหญ่เราฟังก็ชื่นใจสนุกสนุกกันนะครับ เอ้นี่ต้นอะไรนะ
ต้นโปงครับ
อันนี้คือปลงใช่ไหม
ครับ
เราดูอายุไงสิ
นับเกตตามชั้นนะครับ
เป็นชั้นเงี้ยเหรอ
ครับ
ปีหนึ่งโต
เซนเดียวครับ
เซนเดียวนะฮะแล้วก็อาจจะได้ขนาดนี้คุณผู้ชมโหเจ๋งเลยอันนี้เราดูยังไงตัวผู้ตัวเมียดูเป็นป่ะ
เป็นครับ
ดูไงครับ
ดูที่ดอกครับ
ตรงไหน
นี่ครับดอกของตัวผู้ครับก็จะมีดอกคล้ายๆดอกสับปะรดครับนี่ครับส่วนดอกของตัวเมียคล้ายดอกบัวครับ
จะคล้ายดอกบัว
ครับ
งี้พี่ขอกลับไปบ้านได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวติดคุกครับ
อ๋อโอเค <laughs> ไปดิป้า คุณผู้ชมเห็นเป็นอะไรฮะ แต่ตอนนี้ ผมเห็นเป็นปลากระพงทอดน้ำปลาละ <laughs> หิว
คารวะฮ่องเต้
<laughs> โอ้ มาเป็นห้องเต้นี่มันไม่ได้สบายที่คิดนะหินทิ่มตูดเจ็บมากเลย <laughs> เด็กๆบอกผมครับว่าเหมือนเก้าอี้ห้องเต้เพราะว่าเป็นซุ้มใหญ่ๆแล้วพอเรานั่งเราก็จะรู้สึกว่าโอ้โหยิ่งใหญ่ จากภาพนี้ให้พี่ทายนี่คือแผนที่ประเทศไทย
ถูกต้องนะครับ
<laughs> อันนั้นเป็นส่วนภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางลงมาก็จะเป็นด้ามขวาน สี่ตรงนี้ยังไง
ทั้งหมดนี่ก็คือลานปงนะครับ
คือเป็นสวนปรงหมดเลยนะครับด้านนี้เฮ้ยโอ้โหยืนกันเต็มเลยว่ากุเทศน้อยนะครับก็จะเป็นต้นปรงทั้งหมดอย่างนี้เราป้องกันยังไงไม่ให้โดนลักอ่ะ
เราก็ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตา
คือคนในชุมชนครับก็จะช่วยกันทำเรื่องการท่องเที่ยวนี่แหละแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ครับเป็นอาสาสมัครพากันขึ้นมาเท่ากับว่ามีการตรวจตาอยู่ตลอดจุดไหนก็จะจำได้หมดว่าปรงหายไม่หายน้องๆมัคคุเทศก์น้อยเหล่านี้ก็เดินตรวจตาเช่นกัน เห็นว่าตรงนี้มีไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างคืออะไร
หินรูปหัวใจครับ
ไหนอะ
ตรงที่พี่ ยืนเหยียบอยู่ครับ
ผมเหยียบรูปหัวใจเหรอ อันนี้อะไรสิ
ยำใบปอกครับ
ที่เราเดินดูกันเนี่ยนะกลิ่นผักไม่ฉุนมาก มีกลิ่นหอมแดงมะนาว พริก ใบเนี่ยมันจะออกเขียวอ่อนๆนิดๆชาวบ้านก็เลยมาซอยละเอียดแล้วก็ยำแล้วก็กินกัน เนี่ยเมนูเด็ดครับใบเปาะ อันนี้คืออะไรครับสี่
นี่ก็จะเป็นร้านขายของฝากจากเมืองอู่ทองครับ
ทำจากอะไรครับ
มะพร้าวครับ
มะพร้าวเหรอคุณให้ดูหน่อยแล้ว ผลนี้มีความพิเศษยังไงครับ
ถวายพระเทพ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับมาที่นี่ก็จะถวายงานฝีมือ นะครับอ๋อโอเค ก็เป็นของฝากจากเมืองอู่ทองฮะผลิตภัณฑ์จากลูกมะพร้าวแจ่มเลย นี่เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่วันนี้เราอยู่กับเด็กๆมัคคุเทศก์น้อยทั้งวันน้อยสีแนะนำจุดนี้ละ
นี่ก็คือน้ำตกภูหางนาคนะครับเป็นจุดสุดท้ายของการเดินทางครับ
ผมมีความสุขมากเลยนะก็คือน้องๆมัคคุเทศก์น้อยเหล่านี้วันนี้ฮะเขาอดทนเขาตากแดดกับผมเขาเดินคู่กับผมเขาสนุกกับผมทั้งวันเลยเดี๋ยวท้ายนี้ฮะจะให้น้องสี่เป็นตัวแทนของมัคคุเทศก์น้อยเป็นตัวแทนของเพื่อนๆทั้งหมดฝากเชิญชวนคุณผู้ชมมาเที่ยวครับเชิญครับ
ครับขอเชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวที่สวนหินภูหางนาค